เลือกให้เข้ากับตัวเรามากที่สุดเนาะอืม
อะไรอย่างชุดว่ายน้ำที่ผ่านมานี่คือของ Topshop หรือเปล่าหรือ
ใช่ค่ะ Topshop หมด
ไอ้ที่เว้าสูงอะไรนะลูก
ใช่เว้าสูงสีเหลืองเว้าเห็นนั่นคือ Topshop
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
feedback กับไมค์เป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะดีมากขอบคุณพี่พี่ๆสื่อมากๆเลยจริงๆแล้วก็มันก็ทุกปีเนาะปีละครั้งก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นงานที่ที่เราได้รับทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
หลายคนบอกสะพรึงพืชเพราะว่ามันเว้า
โอ้สำหรับใบเตยอ่ะเอาจริงๆอ่ะเราเรารู้สึกเรารู้สึกเริ่มเริ่มชินแล้วกับชุดว่ายน้ำก็ก็คิดว่าคงแบบช่วงนี้ก็คงไม่ได้ใส่อีกแล้วค่ะเริ่มแบบว่าหลังจากที่ผ่านมาหลายๆปีติดก็ใส่มาตลอดแล้วจนจนเอ่อช่วงก่อนหน้านี้ค่ะก็ใส่มาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอละ
สูง
อันนี้ต้องบอกพี่แมนไว้ก่อนไหมคะหรือว่าไงคะ
ครับ <laughs> ก็ผมว่าก็ตอนนี้เขาก็
ตกใจไหมครับตกใจไหมเห็นรูป
มันชินแล้วครับ แต่ว่าแต่ว่าปกตินางก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆแต่ว่า นี่ก็คงเป็นอายุที่แบบมันใกล้ที่จะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้ว ก็คง
ใช่ใช่
คงอยากเห็นอะไรของความเซ็กซี่ที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ย แต่ก่อนก็รำคาญนะ บอกไม่ชอบอ่ะ เราก็ไม่ชอบอยู่เลย ไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ว่า ตอนนี้ก็เขาอยากทำอะไรก็ทำในช่วงที่ส่วนมากเขาก็ไม่ไม่ได้ทำในที่ที่แบบมันเปิดเผยมากเหมือนกันนะ เวลาเขาลงเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า เออ อยู่กับเราเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันน่าเกลียด แต่ว่าอาจจะมีคนว่าบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อยากเห็นเตยแบบเปลี่ยนแปลงไปในโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นตามกาลเวลาแต่ส่วนตัวแล้วตอนนี้ผมก็เฉยๆแล้วครับ แต่ก็มีหงุดหงิดเหมือนกันครับ
แล้ว แล้วพี่แมนมีความคิดเห็นยังไงกับการเว้าสูงใน summer นี้
คือเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วเนาะอ่าแฟนเราอะเนาะเราก็จะรู้สึกแบบอะไรวะทำไมต้องให้คนนู้นคนนี้แบบไม่อะไรอย่างเงี้ยตามภาษาครับ แต่คิดอีกอย่างหนึ่งเออเราก็ชอบมองของคนอื่นถ่ายเหมือนกันนะ
อีเตยเตยต้องมีการขออนุญาตพี่แมนไหมว่าเราจะใส่หรือต้องมีส่งชุดให้ดูก่อน reference
ไม่ค่อยค่ะถ้าถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นใช่ถ้าเป็นโอ้ไม่ค่อยก็จะถ่ายเลยถ่ายเลยออกเลยดีกว่าแล้วก็ก็ไม่เป็นไรอ่ะคือพี่แอนเขาก็เข้าใจอยู่แล้วในเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เขาไม่ค่อยกล้าส่ง ส่งแล้วโดนด่า
การใส่ชุดแบบนี้มันต้องมีการ save ตัวเองขนาดไหนอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะก็อืมหลักๆคือเรื่องหุ่นมากกว่าเนาะซึ่งซึ่งหนูอะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันมันเราสไตล์ตัวเล็กๆผอมๆอ่ะมันก็ใส่ได้คือก็คือห้าปีที่ได้รับชุดว่ายน้ำมาเราไม่เคยอ้วนเกินกว่าที่เราจะแบบรับตรงนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งครั้งนี้พี่แมนโอเคหรือว่ายังไงพี่แมน
ก็ไม่ไม่
เพราะก่อนหน้านี้พี่แมนก็คือไม่โอเคมาตลอด
พี่ก็ไม่โอเคทุกครั้งนะครับ แต่พอพอผลงานออกมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเขาก็บอกเนี่ย แต่ก็จริงครับน้องก็อายุเยอะแล้วเขาก็จะถ่ายแบบนี้ได้อีกกี่ครั้งสมมติในอนาคตมันต้องมีครอบครัวหรืออะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนแต่เราก็บอกเขาเสมอว่าเฮ้ยอย่างนี้ถ้าแบบลูกมาถามว่าอ้าวแม่ทำไมเซ็กซี่จังอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็เหมือน เหมือนมีคนมาล้อเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เราก็มองอนาคตเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็หลายๆคนก็ถ่ายตัวผมก็ชอบแต่ว่าผมไม่ชอบให้คนของผมทำเท่านั้นเองผมมานั่งคิดอีกทีก็ไม่เป็นไรครับผม
มีบอกไหมคะว่าถ้าแต่งงานแล้วโนนะจ๊ะที่จะมาแต่งโป๊เปลือย
คือเดี๋ยวนี้ครับมันก็ยิ่งเซ็กซี่ได้ในแบบเป็นคุณแม่ผมก็เห็นหลายๆคนนะนะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ ที่เป็นห่วงหลักๆอะครับก็ อยากให้ออกกำลังกายมากกว่าช่วงนี้ไอ้เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่แล้วครับเรื่องที่เขาป่วยบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ถ้าเขาออกกำลังกายเยอะๆหุ่นเขาก็จะดี โดยธรรมชาติแล้วก็ดีจากข้างในอย่างเงี้ยครับจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
อย่างนี้พอพี่แมนกังวลเยอะๆเรามีความคลายกังวลยังไงให้พี่แมนบ้าง
ก็
ลดลงบ้างไหมหรือว่าต้องเลือกให้มันดูแบบว่า
ก็คือก็ ก็คือใส่แบบนั้นนะให้ดูในห้อง
<laughs>
พูดเล่นพูดเล่น หยอกหยอกหยอก
เอาจริงๆก็มีคุยเข้าใจค่ะว่าว่าเออเนี่ยก็อย่างอย่างหลัก อย่างหลักๆที่ผ่านมาเราก็พยายามให้มันแตกต่างให้เป็นแฟชั่นมากไม่ได้แบบว่าวิวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้มีความเป็นแฟชั่นมีเป็นวิดีโอคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละเล่มที่ลงปก magazine มามันก็ต่างกันอยู่แล้วเนาะทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อันนี้อายุสามสิบแล้วหลังจากนี้ก็คง soft ลงแล้วค่ะหรืออาจจะแบบไม่ไม่ถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่าทิ้งทวนความแซ่บไปเลยอย่างนี้หรอ
อันนี้คือ
เราก็อาจจะไป คือไปได้ว่าทุกวันนี้เรามีสื่อของตัวเองก็คือใน Instagram อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว คือหนังสือมันก็ลดลงแล้วหนูก็ถ่ายมาเกือบหมดทุกฉบับแล้วเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าก็คงไม่มีให้ถ่ายแล้วแหละ
ยังยังพักเครื่องยังไม่ได้ลง
ไม่ได้
จริงๆใบเตยอิ่มกับความเซ็กซี่ของเรามาถ่ายเยอะ
อิ่มนะอิ่มแล้วล่ะโอ้รู้สึกว่าปีนี้คืออิ่มแล้วแบบ
อิ่มแล้วแหละ
เอือนเอียนชุดว่ายน้ำไปแล้ว
หรือ หรือว่าจริงๆเราสลัดความเซ็กซี่ไม่หลุดเพราะว่าถ้าไม่เซ็กซี่ก็ไม่ใช่ใบเตยด้วยมันก็เลยแบบทำให้เราต้องยังคง
คนอาจจะคนอาจจะไม่ทัก
อันนี้ก็จริงค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเราก็ คืออันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่า แบบ believe เราในตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าใบเตยเชื่อว่าถ้าในส่วนของงานเพลงผลงานเงี้ยเราก็ยังคงความเป็นเราให้ดูอยู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นแค่งานถ่ายแฟชั่นที่ที่ เอออย่างซัมเมอร์อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบถอยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อ่าอีกเรื่องหนึงพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องมีคนแซวเรื่องจมูกเรื่องอะไรนั่นนี่บ้างหลังจากเห็นรูปใน
ค่ะ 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 เห็นแล้วก็ก็ไปเกาหลีมาไปทำหน้ามาแต่ว่าไม่ได้ศัลยกรรมเลยใบเตยไปฉีดสเต็มเซลล์ที่หน้าและที่ตัวใช่ค่ะก็ก็เนี่ยวันนี้ก็ปกปิดมาอยู่ก็ทุกคนจะเห็นจะมีรอยแดงเพราะว่าฉีดบนใบหน้าประมาณห้าร้อยเข็มอะพี่
โอ้
อืม
คิดตัดสินใจนานไหมอ่ะ
ไม่นานเลยค่ะเพราะว่าหนูอยากเด็ก <laughs> เออหนูแบบเป็นคน
มันช่วยอะไรคะสเต็มเซลล์
หลักๆก็ช่วยแบบดูแลผิวบนใบหน้าให้ดูเด็กดูใสดูเป็นสาวเกาหลีอะค่ะเออน่าจะฉ่ำๆแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทั้ง ทั้งตัวนี่หมดไปเท่าไหร่อ่ะ
เออ เอาจริงๆเยอะแต่ว่าหนูมีแบบโรงพยาบาล support ใช่ค่ะ
แล้วผลที่ได้กลับมามันเป็นยังไงบ้างมันพอใจแค่ไหน
ดีค่ะอันนี้อันนี้ยังไม่ไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวรอมันรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยจางก็สักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็จะแบบ จะเห็นคือสิ่งที่เห็นได้ชัดหลังจากทำเสร็จก็คือหน้าเราจะแบบสมานขึ้นรอยดำรอยย่นร่องแก้มหรือต่างๆจะจางไปทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วต้องไปรีวิวให้เขาด้วยไหมคะ
เออรีวิวค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าทางเขาจะเอาไปรีวิวส่วนเราก็ก็แค่แบบ feel นี้ไปอืม
พาพี่แมนไปด้วยไหมคะพี่แมนก็ดูหน้าเด็ก
ว่าจะพาไป
จริงเหรอพี่ใช้แต่วิเศษผงวิเศษแต่ร่มชูชีพ
<laughs> เออ
ไม่ไม่ก็ดูเขาก็ FaceTime มาหาพี่ทุกวันบอกป้าวางยาสลบแล้วนะสนุกมากเลย
สนุกมากจิ้มห้าร้อยเข็มนี้สนุกมากเหรอคะ
แล้วก็ ไม่มันเป็นแบบยาเขาของเกาหลีมันจะไม่สลบเขาบอกว่าเขาเหมือนเขานั่งรถไฟเหาะอะไรของเขา
ที่นั่นใช่ค่ะวิวัฒนาการเขาแบบ ใช่เป็น feel เราหลับแต่ว่าสมองเราอะเป็น feel เหมือนอยู่ในในใน
เดี๋ยวผมดูนะถ้า
สี่มิติเออมันเป็น
ถ้าดีขึ้นจะไปทำด้วย
แต่จมูกไม่ได้แบบว่าไปอันนี้ไปใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะไม่ค่ะจมูกตาปากไม่มีค่ะ
นึกว่าจะไปแก้คิ้ว อันอันนี้
คือ
อันนี้คือเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวหรือเปล่าเพราะว่าเฟซแล้วเนี่ยเหมือนเข้าคอร์ส
ไม่ <laughs> ยังยังยังอืม
อ่ะแต่งเมื่อไหร่ครับ
มีวี่แววบ้างไหมคะ
เดี๋ยวรออะไรลงตัวสักพักครับเรื่อยๆครับก็กำลังเขาก็กำลังใช้ชีวิตเอ่อดูแลคุณพ่อคุณแม่บ้านก็กำลังจะเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวพอธุรกิจหรืออะไรมันหลายๆอย่างมันลงตัวก็น่าจะดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็โอเค happy ดี
จะดูกลับมาสดใสดูรักกันมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ก็เหมือนโตขึ้นด้วยครับมันก็ไม่ค่อยแบบ อ่ายุ่งวุ่นวายอะไรกันเท่าไหร่แล้วครับก็เหมือนกับว่า ต่างคนต่างถามว่าจะทำอะไรดีในอนาคตธุรกิจนี้ดีไหมเอ่อบริษัทป้าเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็คุยกันแบบนี้ครับ แล้วก็ดูแลกัน ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี่ยวไหม จะเดี่ยว
ได้ว่า